แช่ถั่วเหลือง
เขาเป็นตำเหลืองง่าย
แซ่จากมือเนี่ยจ้า
ตำข้าวเบียร์
แช่เมื่อแช่เมื่อคืนนี่
ตำซอยกัน
แช่เมื่อคืนนี่
มีอุปวิทย์ดิบอย่างเนี้ย
แช่เมื่อคืนนี่ ตอนตอนตอนเที่ยงก็ตำ ตำให้ละเอียด
ตำให้หมู
แล้วก็กรอง
นั่นละ
ค่ะ
เอ่ออะไรจุลินทรีย์หน่อกล้วยใช่ไหม อันนั้นก็คือจะเร่งยาวเร่งยืดเร่งขยายใช่ไหม อ่า
เกิดหนายืดหนาเงาครับคนนั้นบริษัท
อันนี้ฟังนี่ ฟังฟังอันนี้ยูเรียมันจะทำให้เขียวให้งามใช่ไหมเราใช้คู่กันมันก็จะเป็น ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหม มันเจริญเติบโตแล้วมันยืดมันยาวมันต้องเขียวมันต้องงามด้วยนะครับ
เขียวงาม
อ่าไอตัวเนี้ยเหมือนยูเรียนะครับยูเรีย ทำไมถึงใช้ ถั่วเหลือง อันนี้เราใช้พืชตระกูลถั่วคือถั่วเหลืองถั่วเขียวอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะ นะครับ อ่า อาจจะเป็นถั่วเขียวได้ถ้าเกิดเราปลูกถั่วเขียวสมมติว่าปลูกถั่วเขียวหลังจากพืชเรานะเราก็เอาถั่วเขียวเนี่ยเอามาหมักได้นะครับ พืชตระกูลถั่วมีไนโตรเจนสูงนะครับก็เลยเอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยยูเรียก็คือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนั่นเองพืชตระกูลถั่ว ทีนี้ เราก็จะมีข้าวสารอีกนะครับ อ่า เนี่ยถ้าเราดูใน YouTube เขาก็จะใช้น้ำสาวข้าวเห็นไหม น้ำสาวข้าวมีประโยชน์นะใช้น้ำสาวข้าวได้ไหมใช้ได้แต่ผมใช้เข้มข้นเลยผมเอาข้าวเหนียวเลยนะครับผมเอาทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย นะครับ
ทั้งน้ำ
เสร็จแล้วผมก็เอามาตำนะครับเอามาตำคือเร่งมันนะครับเร่งในการย่อยสลายมันเพราะว่าสูตรนี้ผมใช้เวลาแค่สองอาทิตย์ใช้ได้เลย นะครับเวลาเราทำน้อยๆเนี่ยผมเขียนไว้แค่แค่หนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหม อันนี้เราทำอยู่ใช้บ้างเราก็อาจจะใช้กิโลนึงถั่วกิโลนึงข้าวเหนียวกิโลนึงแต่สับปะรดเนี่ยใช้สองกิโล นะครับ อันนี้ผมใช้สิบกิโลนะครับใช้สิบเท่า ผมก็ใช้สับปะรดเนี่ยซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ยยี่สิบกิโล จะเหลือป่ะไม่รู้ถึงเปล่าไม่รู้ ประมาณห้าโล
คิดคิดว่าพอคิดว่าพอก็แล้วกัน
เออยี่สิบกิโลเนี่ยใช้ทั้งเปลือกเลย สับให้ละเอียดนะครับเวลานั้นพวกเนี้ย สับปะรดเนี่ยจะช่วยในการย่อยสลายนะครับ ก็จะใช้หลักๆก็คือสับปะรด ถั่ว ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ตัวนี้คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนั่นเองเห็นไหม อันนี้มันเป็นสารตั้งต้นทุกสูตรเลยนะ
ครับครับ
จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับในทำสูตรอื่นๆผมก็จะใช้ตัวนี้ในการย่อยสลายด้วย
มันเข้าห้องน้ำมัน
เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเนี้ย ในสูตรผม
โอ้ย
แค่แก้วเดียว แก้วเดียวมันก็ประมาณครึ่งขวดเล็กนี่แหละครับนะครับ สูตรเนี้ยผมใช้สิบเท่าก็ประมาณสิบแก้วก็คือห้าขวดเนี้ยนะครับ ก็คือสองลิตรครึ่ง เนาะสองลิตรครึ่งก็คูณไป แต่เวลาที่เราอธิบายแล้วก็เนี่ย อ่าต่อสูตรนะนะเราก็จำไว้เราบอก ทำยังไงก็บอกว่า ข้าวเหนียวโลนึงถั่วโลนึงสับปะรดสองโล จุลินทรีย์หน่อกล้วยแก้วหนึ่งนะครับ อ่า นึกจำได้ไหมเนี่ย น้ำตาล น้ำตาลก็โลนึงทุกอย่างเนี่ยมันจะโลนึง
อย่าง
เรียกว่า
นับสอง
ไอ้ทุกอย่างเนี่ยโลนึงยกเว้นไอ้ สับปะรดสองโล น้ำเนี่ย
กับน้ำยี่กับน้ำสิบลิตร
สิบลิตร ไอเนี้ยนะไอเนี้ยสิบกิโลสิบกิโลผมต้องใช้น้ำเท่าไหร่
เออ
สิบกิโลเนี่ยสิบสิบเท่า ร้อยลิตรอ่าใช้น้ำร้อยลิตร
หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อหนึ่ง
เพราะ
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อสอง
ซีซีเนี่ย สิบแก้วสิบแก้วก็คือ
ส่วนหลาย
ห้าขวดเนี่ยแหละ นะครับขวดหนึ่งมันสองแก้ว นะครับ
สองลิตรครึ่ง
อันนี้ผมคูณเข้าไปแล้วใช่ไหม อ่า สองลิตรครึ่ง เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปหมักสองอาทิตย์คนคนคนประจำประจำนะครับ เวลาสองอาทิตย์แล้วเอาลงไปใช้กับผักได้เลยครับ เขียวเห็นผลเลย นะครับไวมาก ปกติเราทำปุ๋ยชีวภาพเราใช้เวลานานใช่ไหมอันนี้เราล่นระยะเวลา นะครับ มันก็จะไวนะครับ
เหลือ ยี่สิบมื้อเร็วขึ้นมาแล้ว
ง่ายไหมจำได้ไหม
ถ้าหาสับปะรดไม่ได้
สับปะรดถ้าถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่เนี่ยคุณภาพจะดี นะครับ
ต้องหาให้ได้อยากจะเป็นขยายไปเยอะๆสับปะรด
มันยาก
หอนน้ำมันหอนน้ำมันจะหาหอนน้ำมันเฮ็ด
บ้านเราบ้านเราไม่ค่อยสับปะรดมันน้อยเนาะ สับปะรดไม่ค่อยมี
ไป
แต่ถ้าถ้าบ้านไร่เยอะมากเลย
ไกลปีนา
เวลานั้นที่ตกเกตตกอะไรมันจะเยอะ
ถ้ากันเอาบอกนัดไปตำจังไว้
อ่า
หากออกมา
ขาดไปแล้วเนี่ย
หากออกมาใส่
ข้าวสาร
หักขึ้นมา
สับปะรดแล้วก็ข้าวสาร
มันผู้ใดเสียแดง
น้ำถั่วเหลือง
เดี๋ยวมันหนักแล้วคือซ่อนกันไหมหนักยังไง
น้ำตาลกี่กิโลน้ำตาลกี่กิโล
เบาเลยมันหนัก
กับพี่เนี่ย
อย่ามันอย่ามันเขาที่ถามมันเขาเอานี่ใส่น้ำอยู่ตีบ้านนี่
วันดำนี่
มาละน้ำตาลมาละน้ำตาลแล้ว เอามือจับดูดูมือ
บ้านเอาเอกสารออก ไม่ไกลๆเนี่ย
เอาสักห่อ
เอาเอาละเอา เอาข้างล่างนี้ข้างล่างมีน้ำไหม
เดี๋ยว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 เอาเอาอ้วนหน่อยกัน
มีด
เอาหัวเหรอเอาโคเล่หน่อย
โอ้ยเฮีย
โอ้
ถอดออกนี้ถอดออกนี้น้ำอยู่ข้างล่างนี้ป่ะ
เอามีดมามีดมาปาดน้ำตาลน้ำตาลจะถุง
บ่
สิบกิโลสิบถุงแล้วเราผู้ใดถือมีดมาหัน
เออไม่มีเอาผ่าน
เอามังมางัดเอากระมังมาละลายซอยกัน
เอาน้ำตาลละลายกี่กิโลครับผมลืม
แต่ละมีดว่าหันเด้
น้ำตาลแดง
มีดตะอุดเนื้อหันเด้เอาเล็บตีก่อนนะ
โอ้จับสีเอาเลย
ผู้ใดผู้มีมีด เนี่ย เออเนี่ยตัวฟอกยังใครก็บ่มีอยู่เด้อ
ไม่ใช่อุดไปและตีมีดแล้วไปใส่หรอ
เอาเทน้ำ เทน้ำเทน้ำใส่กระมัง
ปากเจ้า เอาใส่นี่ใส่คู่พุ่น
ใส่หลายๆอันค้นใส่กันเนี่ยมันละลายเลยนะ
น้ำตาลแดงสิบกิโล
มาใส่ที่น้ำหนูกัน
น้ำร้อยลิตร
ต้องใส่น้ำ
จะมั้งเดียวก็ได้มั้งสิบโลได้ปะ
เอาคู่หน่อยนี่ละคู่หน่อย
อันเนี้ย
เทไปแล้ว
หาทางพอพอถั่วน้ำตาลพอ
บ่เอาใส่นี้เอาใส่นี้
ตัวนั้นตัวนั้นหกลิตรตัวนั้นน่ะที่ละลายน้ำตาลนะ
อันนั้นเอาไปแล้วเมื่อกี้นี่ลงไปกับน้ำตาลดิห้าลิตรอ๋อ
กระคุกระคุลูกนั้นหกลิตร
เอาคู่นั้น หกแต่ห้า
หกลิตรช่างแล้ว
บ่เต็มบ่เต็มค่ะ
ห้าลิตร
ดูเมื่อกี้บ่เต็ม
โอ้บ่เต็มที
สองอันก็สิเป็นสิบลิตรนะ
อันนี้สิบลิตรซะอันนี้ก็เอาไป
อันนั้นใส่อีกสองอันนี้ อันนี้ อันนี้ยี่สิบแล้วเด้สามสิบลิตรแล้วอยู่ในนี่สามสิบลิตรแล้ว
สามสิบ
สามสิบลิตรแล้ว
เออ
เอาพอแล้วเอาใส่ถัง
เพิ่มหวานเพิ่ม
ไก่เถอะ
เพิ่มหวานนะ
อยู่ไก่แท้สนิทเลยเนี่ย
ล้างมือล้างมือ
ล้างมือใช้ในถังโลดสามเหลี่ยม อันนี้แผนว่าผู้เจ้าว่า